ลองนึกภาพดูสิครับว่าสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ จาก Xiaomi ที่อาจจะทิ้งจอแสดงผลด้านหลังไปแบบรุ่น Pro แล้ว มาด้วยดีไซน์กล้องหลังทรงกลมขนาดใหญ่สุดน่าสนใจรวมถึงสเปคระดับท็อปที่ทำให้ทุกคนต้องตื่นเต้น แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจมากขึ้น มันจะเป็นการเดินทางใหม่ของนวัตกรรมหรือเปล่านัก มาเจาะลึกดูกันเลยครับ ในปีนี้เอง Xiaomi สิบเจ็ด Pro Link เอช ที ที พี เอส colon slash slash www iphone droid net slash tech slash product slash xiaomi หนึ่งเจ็ด pro slash และ สิบเจ็ด Pro Max Link เอช ที ที พี เอส colon slash slash www iphone droid net slash tech slash product slash xiaomi หนึ่งเจ็ด pro max slash ได้สร้างกระแสฮือฮาอย่างมาก ด้วยการนำจอแสดงผลเสริมมาวางไว้บริเวณกล้องหลัง ซึ่งทำให้ผู้ใช้สามารถดูภาพถ่าย หรือวิดีโอได้อย่างสะดวกสบาย แต่สำหรับ Xiaomi สิบเจ็ด Ultra นั้นจากข่าวลือที่หลุดออกมาแล้วดูเหมือนว่าจะไม่ได้ติดตามแนวทางนี้เสียแล้วล่ะครับ นี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่หลายคนกำลังสงสัยว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดหรือเปล่า ตามข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถืออย่าง Digital Chat Station พวกเขาบอกตรงๆเลยว่า Xiaomi สิบเจ็ด Ultra จะไม่มีการติดตั้งจอแสดงผลเสริมที่ด้านหลังแล้ว แต่จะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ ให้กลายเป็นทรงกลมขนาดใหญ่แทน ซึ่งแตกต่างจากรุ่น Pro อย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ นี่อาจเป็นการเลือกที่กล้าท้าทาย เพราะบางคนอาจคิดว่าจอหลังช่วยให้ใช้งานได้สะดวกขึ้น แต่การลบมันออกไปอาจทำให้โฟนดูสวยงามและคลีนขึ้นมากกว่า แต่เฮ้ยนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่เห็นชัดนะครับ เพราะมันอาจทำให้เสียฟีเจอร์ที่หลายคนชื่นชอบไปด้วย และนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจยิ่งขึ้น กล้องหลังของมันมีการอัปเกรดขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เลนส์หลักนั้นยังคงเป็น ห้าสิบ เอ็ม พี ตามเดิม แต่มาพร้อมเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ที่ช่วยให้ภาพคมชัดขึ้นมาก และมีการเสริมพลังการซูมแบบ In Sensor ที่ดีขึ้นกว่าเดิม สำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจยังไม่รู้จัก In Sensor Zoom นี่คือเทคโนโลยีที่ช่วยให้ซูมภาพได้ โดยไม่สูญเสียรายละเอียดมากนักแทนที่จะใช้ซอฟต์แวร์ระบบจะใช้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกันในการปรับขนาด ซึ่งทำให้ภาพดูเป็นธรรมชาติ และชัดเจนขึ้นเหมือนกับการถ่ายภาพ close up ที่ไม่บิดเบี้ย ยอวอเลยล่ะครับ นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงในเลนส์ telephoto ให้เป็นแบบไร้รอยต่อมากขึ้น ทำให้การสลับเลนส์ดูราบรื่นยิ่งขึ้น ส่วนเลนส์ Periscope Telephoto นั้นได้อัปเกรด มาเป็นความละเอียดสูงถึง สองร้อย เอ็ม พี พร้อมเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ เช่นกันสามารถรองรับการถ่ายภาพหลายระยะได้ดีขึ้น โดยไม่เสียรายละเอียด ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยากถ่ายภาพสัตว์ป่าห่างๆ หรือทิวทัศน์ไกลๆ มันจะยังคงความคมชัดไว้ได้อย่างน่าทึ่งไม่เหมือนกล้องทั่วไป ที่อาจทำให้ภาพเบลอเมื่อซูม และยังรองรับการถ่ายแบบแมคโครที่ดีขึ้น ด้วยแม้ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายวัตถุใกล้จนเกินไปแต่สิ่งสำคัญคือทั้งสองเลนส์นี้ ยังได้ Dynamic Range ที่กว้างขึ้นมากกว่าเดิม Dynamic Range คือช่วงความแตกตก ห่างระหว่างแสงสว่างและมืดในภาพถ้ามันกว้างขึ้น ภาพจะดูสมจริงมากขึ้น เช่นถ่ายภาพพระอาทิตย์ตกที่ยังคงเห็นรายละเอียด ในเงามืดและส่วนสว่างพร้อมกัน ทำให้ประสิทธิภาพการถ่ายภาพโดยรวมสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ และนี่คือส่วนที่มันอาจจุดประกายความเห็นต่างนะ การอัปเกรดกล้องแบบนี้ดีขนาดไหน แต่ถ้าสลัดจอหลังไปมันจะสมดุลกันไหม บางคนอาจคิดว่ากล้องสำคัญกว่าการดูภาพทันทีแต่คนอื่น อาจเห็นว่าจอหลังนั้นเป็นฟีเจอร์ที่ขาดไม่ได้ นอกจากเรื่องกล้องที่จัดเต็มแล้วสเปคอื่นๆ ก็ไม่น้อยหน้าแน่นอนครับ โดยใช้ชิป Snapdragon แปด Elite Gen ห้า เหมือนกับที่ใช้ใน Xiaomi สิบเจ็ด ซีรีส์รุ่นอื่นๆ ซึ่งชิปนี้มีพลังในการประมวลผลสูงมาก เหมาะสำหรับการเล่นเกมหนักๆ หรือตัดต่อวิดีโอแบบมืออาชีพ สำหรับผู้เริ่มต้นการมีชิปแรงๆ แบบนี้จะทำให้โฟนทำงานได้ลื่นไหลไม่ค้างเลยแม้จะเปิดแอปหลายๆ ตัวพร้อมกันก็ตาม หน้าจอเองได้อัปเกรด เป็น โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดแปด นิ้วแบบแบนเรียบคมชัดระดับ สอง เค พร้อมความไหลลื่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความไหลลื่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์หมายถึงหน้าจอสามารถแสดงภาพได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่ออวินาทีทำให้การเลื่อนหรือเล่นเกมดูเนียนตาไม่กระตุกเหมือนกับการดูภาพยนตร์ที่มีความลื่นไหลสูงมากเลยครับ และมีให้เลือก สาม สีคือดำขาวและม่วง ซึ่งนอกจากจะสวยงามแล้วยังคงความทนทานและใช้งานได้ยาวนาน ที่มา Gizmochina Link เอช ที ที พี เอส colon slash slash www gizmochina com slash สองศูนย์สองห้า slash หนึ่ง ศูนย์ slash สองเจ็ด slash Xiaomi ขีดหนึ่งเจ็ดขีด Ultra ขีด camera ขีด re ขีด design ขีด link slash แล้วคุณคิดอย่างไรล่ะครับ การตัดสินใจไม่ใส่จอหลังใน Xiaomi สิบเจ็ด Ultra มันเป็นนวัตกรรมที่ก้าวหน้าหรือเป็นโอกาสที่เสียไปสำหรับสายฟีเจอร์ คุณเห็นด้วยกับการเน้นกล้องมากกว่าหรือเปล่า หรือจะมีมุมมองอื่นๆ ที่น่าสนใจ มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะครับ ใครรู้บ้างว่ามันจะจุดประกายการถกเถียงกันขนาดไหน